สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกคือเก่าครับผม ในช่วงเรียนคีย์บอร์ดหมอลำง่ายๆ style ครูเอกครับมื้อนี้ หลังจากที่เรา เรียนรู้กันไปแล้วครับใน อี พี ก่อนนี่คือการกระโดดนิ้วพี่น้องมื้อนี้ สิมาเข้าสู่วิธีการหรือว่าขั้นตอนการไล่สเกล ไล่สเกลพี่น้องไล่สเกลแต่ละคีย์นะครับแต่ละคีย์ของคีย์หมอลำคีย์ C minor D minor A E minor F minor G minor A minor นะครับ เฮาสิไล่สเต็ปแบบใด มันสิมีเอ่อเขาเอิ้นว่า มีทางของมันอยู่นะครับพี่น้อง มีการทางของมันอยู่ก็เป็นลักษณะคล้ายๆการไล่การกระโดดนิ้วนะครับแต่ว่าไล่อยู่ในคีย์ ไล่อยู่ในคีย์ที่เฮาต้องเล่นที่เฮาสิเล่นไล่อยู่ในเสียงของเฮาสิเล่นนะครับอ่านะครับสำหรับมื้อนี้สิมาแนะนำพี่น้องในการไล่สเต็ป นะครับไล่ไล่ออกเทปไล่สเกลครับไล่สเกลอ่าใส่คำว่าไล่สเกลดีกว่าพี่น้องเนาะไล่สเกลของไล่ ของคีย์ C minor พี่น้อง C minor นะครับ C minor พี่น้อง พี่น้องต้องต้องทำความเข้าใจกันว่าต้องฮู้กันว่าคีย์ C minor เนี่ย มีตัวหลักมีโน้ตตัวใดแน่ มีโน้ตตัวใดแน่
ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่ง การ ไล่สเกลทาง C minor นะครับเด้อ สเกลทาง C minor นะครับคอร์ด C minor เราต้องฮู้ก่อนก่อนอื่นเราต้องฮู้ก่อนว่าคอร์ด C minor นี่ มีโน้ตตัวหลักจักตัวนะครับพี่น้องมีโน้ตตัวหลักจักตัวนะครับ คอร์ด C minor นะครับมีโน้ตตัวหลักอยู่ทั้งหมดห้าตัวครับโน้ตตัวหลักห้าตัวก็คือมี มี C ครับพี่น้อง C E flat นะครับ F G B flat นะครับหาตัวหลัก C E flat F G B flat พี่น้องอ่านะครับ วันนี้มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งการไล่สเกล สเกลทางคอร์ด C minor ได้จังไดก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันกับการกระโดดนิ้วพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งครับมาเบิ่งเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแบบช้าๆนะครับเด้อครับเบิ่งช้าๆครับช้าๆนะครับนี่ครับหนึ่ง เบิ่งไหมครับพี่น้อง โด C นี่นิ้ว C E flat นิ้วโอ้ C นิ้วโป้ครับ E flat นิ้ว C F นิ้วกลางครับพอมาพอมา A พอมา G ครับ G นิ้วโก้สิไขว้มาครับนิ้วโก้สิไขว้มานะครับไขว้มาที่กันนิ้ว C ก็สิเป็น B flat นิ้วกลางสิเป็น C นิ้วนางก็สิเป็น E flat ไล่กลับครับอันนี้ C ก็เป็นนิ้วกลางนะครับ B flat ก็เป็นนิ้ว C G ก็เป็นนิ้วโป้ครับมันก็ไขว้นิ้วครับไขว้นิ้วไขว้นิ้วครับ F F F นี่เป็นเป็นนิ้วนางครับกลับมานี่ครับแล้วก็ไล่ลงมานี่ครับพี่น้องอ่าพี่น้องท่านบ่นะเดี๋ยวเบิ่งใหม่ครับเดี๋ยวเบิ่งใหม่ครับเดี๋ยวเบิ่งใหม่เบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งครับนี่พี่น้องนี่ครับถ้าสิเป็นสเต็ปอ่าเบิ่งอีกรอบหนึงครับผมช้าๆช้าๆครับนี่ครับนี่คือการไล่ออกเทปคอร์ด C minor ครับผมพี่น้องง่ายๆพี่น้องง่ายๆครับฝากพี่น้องไปฝึกนะครับไปฝึกดูๆสอบดูๆสอบบ่อยๆครับฝึกดูก็เป็นไว้ครับบ่ฝึกจักเทื่อก็เป็นสาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้พอเอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสำหรับการเรียนคีย์บอร์ดมาง่ายๆ by ครูเอกครับพ้อกัน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ